ความฝัน
นั่นอาตมา
เฮ้ย
ตรงนี้ที่กลางอกเยอะ
อะไรนะ
หนักอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตับตับตับเลย
ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ไอสัตว์ ตอนนี้เริ่มสะกิดติ่งเยี่ยวแล้ว
ที่ท้องยังเจ็บมากเลย
ไหนดูท้องดิ
แต่ว่าตรงนี้ มันยุบลงแต่ว่ามัน
รอบที่แล้วเขียวเป็นแผ่นอาจารย์
เขียวจนดำเขียวเหมือนเนื้อเน่า
แผ่นเลย ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
เริ่มดีแต่ว่ามันยังเจ็บอยู่
รถปกติ แต่ถ้าเกิดหมอโรงพยาบาลบอกมึงไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
แต่ตรงนี้
รถอะไรวะรถตู้ไปตกใจเยอะเลี้ยววะ มารถหนึ่ง อ่ะขอให้โชคดีหันหลังไปนิดนึง นะคิดถึงพ่อแก้วไม่ใช่ถอยหลังไปนิดนึงคุณผิดโอเคมันอีกนิดนึงใกล้ๆโอเคอ่ะพนมมือ หลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภูตผีปีศาจที่คงค้างอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนี่เหรอนะ จะออกก็ออกแล้วอีหอกหักก็แสงของเงา เอ๊ะ มึงจะไปอยู่ทำหาอะไรนะร่างกายมนุษย์ร่างกายคนเนี่ย เวสะภุสะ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 เวสะออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมาเฮ้ยที่คงค้างอยู่เนี่ยออกมาออกมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยระวังส้นตีนไว้สักเกาะทอวุฒทางไปสุวรรณวุฒทางไปไปฮะไปสักเกาะทอวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางสักเกาะทอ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 วุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางไปสักเกาะทอวุฒทางสักเกาะทอวุฒทางขายกขึ้นทางหนึ่งสักเกาะทอวุฒทางยังเจอไหม อยู่ตรงนี้ไอ้ เวสะภุสะไอ้เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะไปผี อีหอกหักมาติดอยู่อะไรตรงนี้ ไป เวสะภุสะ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  เวสะภุสะไป เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ไปอีกดื้อด้านอีกออกไปซะอีหอ ด้านดื้อและดื้อด้าน เฮ้ย เอามึงจะเอาอะไรอีกนะ มึงบอกมาดิ เฮ้ยอีผี เออ ไปซะเร็ว ญาติพี่น้องเขาลุ้นอยู่ ออกไป <coughs> ไปดิ เอาอีกมึงยังดื้ออีกเอาอีหอกหักเอาไป เออ เอา ไป ไปซะ โอ้ยเอา โอ้ยมึงแค้นอะไรมันวะเฮ้ย อะไร อะไร โอ้ยสัตว์กว่าจะพูดได้อีเหี้ยมึงจะเอาอะไร อุ้ย อีเวนโอ้ยสัตว์ แดกเลือดไหม เงียบแดกตีนเปล่า อีห่าไป มึงจะเอาอะไรให้ผี อุ้ย แม่เสียงไป ไปเลย ไป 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 ไปเลย ไป ไปเลยมึง เฮ้ย เอาเลือดไหม แดกตีนเปล่า ไม่แดกอีกไอสัตว์แดกอะไรไป ไอผี ไป ไป ไปเลย ไป เออ เฮ้ย เฮ้ย ไป ออกไปผี เฮ้ย โอ้ยมืดดีเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยกัดฟันอีเวนเอ้ยกู ไอ้กูนี่แม่งไอ้เหี้ย เกลียดที่สุดคือผีกัดฟันนั่นแหละ ไป เออ เออ แต่วันนี้เบากว่าคราวที่แล้วเนี่ย แต่มันเหลือกระจุกนิดนึง ออกเถอะอีฮา รู้ไหม นิดนึงออกไปเร็วฮึด ฮึด เออ เออ ไอ้ที่ว่าโดนของเขมรใช่ไหม เออ ไป ไปเถิด กูสัญญากูจะไม่ทำอะไรมึงเลยถ้ามึงไปดีๆเนี่ยฮะ รู้เปล่า มึงจะมีอะไรสั่งเสียญาติเขาไหม มีไหม แต่กูว่ามึงไม่ต้องสั่งไม่ต้องเสียแล้วสัตว์ไปเถอะ เฮ้ย ออกไปเลยไป ไง โอ้โหดูแม่ เอา โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ เอาต่อ เฮ้อ แม่ ไอ้เหี้ยอึดอันเนี้ย เออ ติดคุกยังมีวันออกไอสัตว์ลงนรกยังมีวันขึ้นเฮียอยู่อย่างนี้ไม่มีวันขึ้นเลยนะเว้ยเฮ้ยบอกให้นะ รู้ป่ะไอ้ผี ติดคุกมีวันออกถ้ามอบตัว ลงนรกถ้ามอบตัวแม่งก็มีวันขึ้นมาได้ อยู่อย่างนี้มึงไม่มีวันขึ้นเลย มีแต่อดอยากๆไปเถิด เวน ไม่ได้คืนชีวิตให้เขาไอ้เหี้ย ไป เขาจะได้เป็นผู้เป็นคน เขาจะเป็นผู้เป็นคนรู้ป่ะ เข้าใจไหม มึงคืนชีวิตให้เขา มึงจะคืนไม่คืน โอ้โหเราเป็นตัวโกงเลยสัตว์ในหนังเลยเหี้ยเลย มึงคืนชีวิตให้เขาเถิด โอ้โห นี่เอา โอ้โหโอ้โห อ่ะทีนี้กูได้ที่แล้วมึงอ้าวมึง คืนชีวิตให้เขารู้ป่ะไอ้เหี้ย ไป โอ้โหไปไป ไป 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 ไปซะว่าอีหายคืนชีวิตให้เขาไอ้ฮอกหักสักขะทอวุฒทองเวสุวรรณวุฒทองเวสุวรรณวุฒทองสักขะทอวุฒทองสักขะทอวุฒทอง สักขะทอวุฒทองไปสักขะทอวุฒทองสักขะทอวุฒทอง สักขะทอวุฒทอง สักขะทอวุฒทองไปสักขะทอวุฒทองไปสักขะทอวุฒทอง สักขะทอวุฒทองสักขะทอวุฒทองไป สักขะทอวุฒทองสักขะทอโอ้ยกูละเกียดจริงๆเลยโอ้ย กูนี่แทบจะยอมแพ้กับการกัดฟัน ไปสักขะทอวุฒฟันหักหมดแล้วมั้งสักไป โอ้ย กูขอร้องอย่ากัดฟันได้ไหมหายไป ออกไปซะไป ไป ไอ้มึง โอ้ ไป ไป โอ้ยผีเอานี้ต้องไปจริงๆนะเว้ยโอ้โหกัดเอากัดเข้าไปเอากัดเข้าไปเอาให้ฟันหักเลยเอาสักขะทอวุฒทัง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 โอมพระหุยพระพลอยพระสหอยผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนของกูให้ไปถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายให้มันอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถาของกูได้ไว้สะหูสะได้สักอ้าวตาวุฒทังแกกัดฟันสักขะทอวุฒทัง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 เวสวรรณวุฒทังเวสวรรณวุฒทังสักขะทอวุฒทังสักขะทอวุฒทังสักขะทอวุ ทังไป เอาไปไป ไป ไปเลยโอ้ย เนี่ยคนอยากบอกเช็คคุณใสถ้าโดนอย่างเงี้ยเอากันไหมล่ะฮะเอาไหม ไป ไปละ ไป ออกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ไป โอ้โหโอ้โห ไป ไปเลยผี เฮ้ยดื้อชิบหายสักเคาะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังเล่มนี้หน่อยไหมสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทัง ไปยัง มึงไปยัง เฮ้ยผีออกยังออกปากยอมก็จบ ที่อื่นไม่รู้ไอ้สัตว์ที่นี่กูเฟี้ยวสุดราชบุรีเฮียกลับไปสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังไป ไปสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังเออสักเคาะทอวุฒทังไป ไป ไป ไปทรมานดิไปไป ไป เออ ออกไปซะไอ้ผี กลับไปเออ เอ้ย เออเออ เออ เฮ้ย เออ เอา เออ เฮ้ย เออเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ไป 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป ปีศาจ เฮ้ย ไปซะอีห่า ไปยอมยังล่ะ เออ เออ ยอมมั้ง เหม็นชิบหายออกไป เอ้ย เอ้ย เออยอมยัง ยอมออกไปสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังไป สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังไป ไป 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 เออโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะเฮ้ย ได้โอ้ยแน่มึง ไปไป เฮ้ยเอาไปลอง มันซ่อนอยู่นะที่ซ่อนอยู่นะไป เอ้ย เฮ้ย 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 ไอ้สัส หีฮะอยู่ฮะอะไรเขาฮะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง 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 ค่อยนะเว้ยเฮียกูไม่อยาก แต่ก่อนจะมึงสติฟื้นเข้าร่างค่อยๆวิญญาณ ใจเย็น เย็น รอ คือไม่กล้าทำทีเดียวแบบแรงหรือว่า มันต้องค่อยๆนะ10 ปีกี่ปีวะ
น่าจะนาน
นานนะแดกนานแล้วเนี่ย รู้ไหม
แต่ว่าเพิ่งมาออกอาการตอนหลังที่แกไปอยู่บ้านแล้วไปเขาทำกับข้าวมาให้
แดกเข้าไปด้วยนะมึงค่อยๆมา อยู่นาน
และแบนออกปากด้วยนะว่าไม่อยากออกด้วย
เยอะไม่อยากออกเลยไม่อยากออกไงไม่ได้มันได้กินได้แดกเงี้ยไม่อยากออกหรอกใช่ไหมของได้กินได้อยู่เนี่ย เคยได้แฝงได้กินอยู่มันจะไปอยากออกอะไรล่ะ ใช่ไหม
อาจารย์
ไม่
มันกดอยู่ที่หัวไหล่สองข้างแขนลอยอยู่
โอ้ตายแล้วโอ้หัวไหล่เลยเหรอ
ตรงไหนหายปลาอาจารย์
ไหปลาร้าเลยเหรอโอ้ตายห่าแล้ว
ข้างขวายก
เอาปลาบีบหน่อยดิปลาบีบให้เราโชว์ความเก่งหน่อยแล้วแล้วบีบดิ
ข้างซ้ายยก
บีบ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 
แขนยกไม่ได้เลย
ไหปลาร้าสองข้างเลย สองข้างมึงก็จับสองข้างเลย แหมที่มึงไล่ผีทุกวันมึงไล่ไงมึงไล่ดิ เดี๋ยวนี้มึงไล่เอาเร็วท่องหน่อย มึงต้องทำท่านี้ด้วยเสก ปุ๊บเที่ยงอย่างเงี้ย ไอ้สัส กูเห็นอยู่ไอ้เหี้ยนี่ฝ่ามือ ไอ้สัสไอ้เหี้ย แหมมึงจะแจ้งเกิดหรือจะแจ้งดับก็วันนี้แหละไอ้สัตว์หรือแจ้งมรณะเนี่ยไอ้เหี้ยมีสองอย่าง แจ้งเกิดกับแจ้งตายไอ้เหี้ย
ตรงกลางอกเยอะมากนะ
เอามือบีบกลางอกเลย
เป็นก้อน
กลางอกอกไหนวะ
กลางอกตรงกลางทรงอก
กลางทรวงอกเอาปับอนุญาตไหม อนุญาตอ่ะเร็วปั๊บ
เนี่ยวางเนี้ยเนี่ยนะวาง
ปั๊บ
ตรงนี้วาง
เร็ว เนี่ยมึงอย่าเขินเชื่อกู ปั๊บ ถือว่าช่วยคน นี่นั่นแหละโอ้โหยี่แม่งถนัดนี่หว่า เออ โอ้โหแม่งสุดยอด นั่นแหละโอ้โหแม่งมันเก่งเว้ย นั่นแหละเอาละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหปราบแม่งเก่งเว้ย เอา <coughs> มึงเกิดแล้วมึง โอ้ เออ เออ เออนั่นแหละโอ้ยแม่ โอ้ยเอาพอยัง ถ้าอ้วกก็พ่นใส่หน้าปราบเลยนะ เออ เออ เออให้ออกไปเลย เออ โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ที่ราวนมด้านขวา
ราวนมอีกปราบด้านขวาโอ้โหปราบมืออย่าเพิ่ง
ขวา
ขวาขวาตรงไหนวะขวาเนี่ย
ขวานี่ขวา นี่เรา
นี่ราวนม เรานั่นราวนมนั่นแหละนั่นแหละปราบ เอามือไปเลย เอาโอ้โห นั่นแหละปราบ เอาไหมโอ้โหแหมเยียบแน่นอนไหมจับไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหสุดยอดแหมมันเก่งไหม เอาละมึงแจ้งเกิดแล้วไม่ได้แจ้งตายแล้วมึง เอา มึงบอกเลย โอ้
ตรงรักแร้
รักแร้อีกเว้ยเอาไว้มึงนั่นแหละโอ้มือใจเย็นไว้ยมึง ต้องอย่างนี้ก่อน
ไม่ใช่ข้างบน
เพียง บน
ก็ราวนมข้างบนตรงรักแร้ ข้างบน แม่
บนไหนวะ
ข้างบนตรงราวนม
ตรงเรา
บนราวนม
ตรงนี้
มึงนี่ถนัดนะไอ้โจไอ้เหี้ย โอ้ไอ้สัตว์
นั่นแหละ
โอ้ไอ้สัตว์มึง เอา เออ เออ โอ้ย โอ้ย
ทีนี้ทำยังไงจะกลับอยู่บ้านได้
ฮะ อย่าร้อยหายก่อนใจเย็น
แทบไม่กล้ามาเหยียบ
เหรอ
เพราะมันเอาขี้เถ้าผีโปรยเป็นธรณีผีไปหมดแล้วอะ
อืม อืม โอ้ย โอ้ยเอาโอ้โหกูเห็นแล้วกูจะอ้วกออกแล้วงั้นเลยกู อืม อืม โอ้ยปากสั่นปากสั่นปากสั่นเอาดิมึงทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปากสั่น
โอ้ย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเอา
มันวิ่งไปตั้งแขนทั้งสองข้างเลยนะ
โอ้โหปราบมึงแสงสองข้าง
โอ้ยไม่ไหว
ฮะ
เป็นทั้งสองข้างอ่ะ
สองข้างเลยมึงจับสองเลยปราบไว้ขึงพืช
เฮ้ยมันชาไปทั้งหมดตัวในท้องในขาใน
โอ้โห
อวัยวะเพศทั้งหมด
เพศเลย บันไลละ เฮียแล้วกูยิ่งแม่งออกข่าวถนัดทางด้านนี้ด้วยไอ้สัตว์ ทางอวัยวะเพศเลยเอาข้างนี้มาดิ <coughs> กู โอ้ย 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 โอ้ยพี่บูลเอื้อมไปนึกว่าไป จับมันจะตกใจ เฮ้ย โอ้ยเพศเลย
โอ้
โอ้ย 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 ครั้งนี้ดีกว่าไหม ค่อยๆแคะออกประตู พึบ โอ้ไอสัตว์แม่งปึ๊บมาเลย โอ้ยเสียง นั่นไง อ๋อยอมยัง โอ้ย เป็นไงล่ะพอเหอะ ไปเหอะ อยู่ไม่ได้แล้ว ปั๊บจกพุงนี่ดิจกพุงจกพุงพุง จกตรงพุงปุ๊บบีบปุ๊บ ไปยัง โอ้ ไปซะ โอ้ ไอ้เหี้ยผีม้าเข้าสิงแล้ว ไป แหมถ้าเกิดจะลงมาหน่อยแล้วออกข่าวไม่ได้ละไอ้เหี้ย จักรแล้สองข้างเลยจกเข้าไป จักรแล้ เออ โอ้โห กลางอกกลางอกเหมือนเดิมกลางอก ที่มึงนั่นนั่นจึ๊ก เอาพอโอเคพอ ไป โอ้โห มึงหัวเราะสยองจังวะ ฮะ เอาอีสัตว์เสือกไม่หัวเราะอีกแล้วมึง หลับแล้วหรือไง เอา เวรเลย เอาไป ตั้งสติก่อนนะค่อยไปกินน้ำก่อนไป เบาๆไปปราบเว้ยประคองโอ้โหเหงื่อแอกโอ้โหเหงื่อแตกปราบไอ้ปราบเหงื่อออกเลยเว้ย มึงเอ้ยใช้พลังเยอะไอ้สัตว์ผิดไอ้นี่ถ้าเกิดทางอีสานเขาเรียกว่าผิดผีไหมอย่างเงี้ย ไอ้ปราบเนี่ย โอ้ย ไป ไปอ้วกนู้น